สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอภิชาแนลนะคะ รับยาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมกลับบ้าน นี่ยาและยา ใส่แว่นหน่อย ยา สองถุง ยา ยานิดเดียว ยานิดเดียวแต่ขนมเยอะ นี่ได้ยาแค่นี้ ได้ยาแค่นี้ แต่ของกินเยอะ เวียนหัวหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวเอาบัตรกัน ก็จะไปแท็กซี่ ไป BTS ดีกว่า ไม่ต้องไม่ต้องเสียตังค์ เอาบัตรกัน บัตร BTS ไปกันค่ะ เราจะหิ้วยังไงดีเนี่ย นี่ของแขนของแขน ไปค่ะ นี่มีลาเต้ด้วย ไป เดี๋ยวบอกเขาก่อนว่าเราได้โทรศัพท์แล้ว เพราะคนนั้นไม่อยู่ เปลี่ยนคน ไม่ได้ไม่ได้เอามือ ไม่ได้เอามามือถือมาด้วย ไม่ได้เอามา นี่คือโรงพยาบาลภูมิพล เวียนหัว ไป BTS ดีกว่า อุปกรณ์เราเยอะเลย <laughs> เครื่อง ของกินทั้งนั้น ไม่ไปรถแท็กซี่ รถแท็กซี่จะติดไป BTS ดีกว่า ไป BTS สองนาทีก็ถึง วันนี้วันทำการรถน่าจะติด การเกี่ยวก้อยอ๋อ ห้อยสัมภาระ เดินทางกลับ กลับบ้านลาวดีกว่า นี่เป็นทาง วันนี้เผชิญหน้าหน่อย เปลี่ยนบรรยากาศ เผชิญหน้ากับ ป้าแสงหน่อยนะคะวันนี้ เผชิญหน้าเปิดเผย เปิดอก <laughs> อก แน่นอกนะ นี่จะเป็นทาง ทางเชื่อมระหว่าง ภูมิพลก็อุ้ยดอกไม้นี่สวยจังเลย ดอกอะไรนะเหมือนดอกที่ภูทับเบิกอะ ดอก น่าสวยจังเลยอะอยู่ข้างหลัง สวยมาก เป็นพวง เป็นดอกลำโพง ดอกลำโพง ดอกลำโพงที่ภูทับเบิกอะ มันมีเป็นมันเหมือนฤทธิ์ยาเหมือนมอร์ฟีนอะ ถ้าดมแล้วจะรู้สึกง่วงนอน ดอกสวยอะ ดอกสีเหลือง ออกชมพูก็มี เรียกดอกลำโพง ได้ความรู้จากน้องสาวที่เป็นพยาบาลอะ เขาบอกทำเป็นยาสลบได้เลยอะ ช้างนี่ดมกลิ่นช้างสลบเลย <laughs> ประมาณนั้น แต่เรื่องจริงนะคะ ถ้าช้าง เพราะมันเป็นพืชที่อยู่ บน บนภูเขาที่มีอากาศเย็นอะ ที่ภูทับเบิกบ้านเราบ้านหล่มเก่าอะ ทับเบิก แอล เค อะ รู้จักใช่ไหมคะ แอล เค อะ มาถึงแล้ว แล้วก็จำไม่ได้ว่าจะต้องเข้าประตูไหน ต้องถาม security อีกแล้ว ไม่เป็นไร เราใช้เสียงถามได้ ที่นั่งแท็กซี่แล้วเบื่อรถติดอ่ะ เอ๊ะแต่ถนนก็โล่งเหมือนกันนะ ที่ไปแท็กซี่ดีอ่ะ เฮ้ยติด ไป BTS สองนาที พูดสิ พูดรถติดไหม ถ้ารถไม่ติดก็นั่งแท็กซี่ไปก็ได้เนี่ย ถนนโล่ง ถนนโล่งดีจังเลยอ่ะ ไหนๆก็มา BTS แล้ว กลับ BTS ดีกว่า อืม ขึ้นขึ้นตรงการเคหะ
อันนี้ผู้โดยสารไปไหนคะ
ไปไปตลาดยิ่งเจริญขึ้นตรงไหนคะ ยิ่งเจริญ ชิบชิบชิบ ชิบชิบ ด้านนี้ นะ ออกด้านนี้อ่ะ ออกด้านนี้อ่ะ ไปยิ่งเจริญ
ไปตลาดยิ่งเจริญเหรอครับแต่ไป
นี่ใช่ไหม
ครับผม
ขึ้นทางโน้นใช่ป่ะ
ขึ้นบันไดเลื่อนนี้ก็ได้
อ่าค่ะขอบคุณค่ะ นี่เรามีบันไดเลื่อนขึ้นด้วยแหละ อืม บันไดเลื่อน บันไดเลื่อนขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของเยอะเฮ้ยเฮ้ยของเยอะนี่ ไปยิ่งเจริญ นี่คือภูมิ ยิ่งเจริญ ตอนนี้ไม่ได้เอาไม้ ไม่ได้เอาไม้สวรรค์มา ของเก็บกัน เฮ้ยต้องใส่สวยนี่มันดิทางออก เฮ้ย มันคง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  ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง รถยังไม่มา เดี๋ยวก็มา นี่ทางออก โรงพยาบาลภูมิสุข เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้คิวตอนสิบโมง ถ่ายข้างหน้าตัวอักษรจะกลับกันหน่อยนะ ถ้ากล้องหลังไม่เป็นไรในกล้องกล้องข้างหน้า นั่งรอค่ะ เมื่อกี้นั่งรอ นั่งรอสบายสบายเดี๋ยวรถก็มาได้ยินเสียงรถเหรอ มีว่ามีกล้องวงจรปิดด้วย นั่งรอค่ะ เล่นหอมเหมือนกันนะ ตรงนี้จะได้เห็นนะคุ้มเก้า คุ้มเก้าผ่านคุ้มเก้า ได้เห็นแต่เก้าอย่างเดียว คุ้มอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวกัน เห็นคุ้มเห็นคุ้ม คุ้มเก้า เมื่อก่อนดาราที่น่ารักชื่ออะไรนะจำไม่ได้อะน่ารักน่ารักอะ คล้ายนวรัตน์แต่ไม่ใช่ อาภาอาภากร อาภากร ไม่ย้อนแสง นี่อ่ะคุ้มเก้า คานนี้คานคุ้มเก้า สงสัยน่าจะมาละ ตัวนี้ไม่ได้มาแล้วค่ะ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวนี้ใช้ไม่ได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Attention please. Run. อันนี้ได้นั่ง ปึ๊บ กระตุก
สถานีต่อไป สะพานใหม่ Next station สะพานใหม่
อีกหกนาทียี่สิบสี่ แปดจุดสองหก สองเจ็ด หนึ่งนาที ประมาณหนึ่งนาที พอนั่งพอนั่งแล้วติดใจเลยไม่อยากนั่งแท็กซี่เลย แท็กซี่แล้ว ถึงแล้วค่ะ หนึ่งนาที หนึ่งหนึ่งประมาณสองนาที สองนาทีจากภูมิพล ถึงแล้ว อยู่สัมภาระ Next station สะพานใหม่
สะพานใหม่
สะพานใหม่ ไปด้านหนึ่ง ลงด้านนี้ ไป ขึ้นขวา ลง ก็ลงลิฟต์ลงลิฟต์ ลงบันไดก็ลง เดี๋ยวนี้ไปทางไหน จะลงไปข้างล่างอ่ะ
ลงข้างล่าง ข้างล่างไหนครับ
ไปด้าน
ข้างล่างนี่คือที่ไหนครับ
เนี่ย หน้าตลาดยิ่งเจริญ ซอยห้าสิบสอง
ซอยห้าสิบสองทางออกที่สี่ครับฝั่งโน้นนะครับ
ไปงี้แล้วไปทางนี้เลยใช่ไหม ลงบันไดใช่ป่ะ
บันไดลิฟต์ก็มีสองอย่าง
อันนี้ไม่ต้องใช้ใช่ไหม
ต้องแตะออก
แต่ออก เห็นไหมล่ะต้องถาม <laughs> ยังไม่ชำนาญการ อ๋อ ต้องแตะตรงนี้ แตะตรงนี้แล้วก็ออกได้ อืม เที่ยงพอดีเลย ไปห้าสิบสอง ได้นี้ใช่ไหม ไปห้าสิบสอง ลงบันได ไม่ต้องใช้บัตรแล้ว เราไม่ลงลิฟต์แต่ลงบันไดเนี่ย ก็ลิฟต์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  ตรงนี้จะเป็นลิฟต์ ลงลิฟต์ดีกว่า กล่าว Attention please ลงลิฟต์ไหมคะ Attention please ลิฟต์ลง <laughs> นี่อยู่ชั้นสอง ทำไมไม่มีเสียงอะไรเลย อ่ะ มาแล้ว กราว ถึงแล้วสะพาน แล้วเราก็นั่งวิน วินวินวิน and วินวิน and วิน สะพานใหม่ หน้าตลาดสะพานใหม่
ว่าจะพยายามให้
ผักบุ้งสดน่ากินจังเลย ข้าวมา เยอะละ โอ้ลำไยน่ากินจังเลย ขอได้นะ ไม่น่าจะแพง ถั่วก็น่ากินเลย มีลูกพลับด้วย พับเพียบ ลูกพลับไม่ใช่พับ พลับ ที่จริงนั่ง BTS ไวดีนะได้มีเวลาเดิน ช็อป ช็อปตามนี้ด้วย นี่ร้านกิฟต์ ร้านกิฟต์ที่ประแสงมาซื้อซื้อ กิฟต์ยังยังพังอยู่ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ <laughs> ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะเพราะเรามาซื้อกิฟต์ประจำ กิฟต์ยังไม่พัง นี่คือสะพานใหม่ ฝั่งตรงข้ามคือสะพานใหม่ มีซอยห้าสิบสองอยู่ข้างหน้า แล้วเราก็จะเรียกวิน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  อุ้ยอยากกินกุ้ยช่ายอ่ะ
เท่าไหร่ดีคะ ชุดละยี่สิบห้าจ้า
ยี่สิบไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อยากกินยี่สิบ เราจะเรา
เอาเท่าไหร่คะ
เราเราไม่มีมือหยิบกระเป๋าอะวางให้หน่อยถือให้หน่อย เห็นหน้าคุณแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่สะพานใหม่
<laughs> ใช
โฆษณาได้
่
ไม่ใช่สะพานใหม่ค่ะ
จ้า
สิบบาทยกตังค์ก่อน <laughs> เข้าไปดูได้ในช่อง YouTube
อะไรคะ
ช่อง YouTube
<laughs>
ช่อง YouTube อภิ ชาแนล
จ้า
ขอบคุณมากที่ถือให้
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณแล้วเนี่ยขอบคุณค่ะ
จ้า
นี่กุ้ยช่ายสะพานใหม่ในบ้านอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอ
ใช่
อยู่ตรงวัดอ่ะ
ใช่
เนี่ยค่อยอยู่เลิศบน พระแสงอยู่เลิศบน
อันนี้เอาแค่ยี่สิบบาทเหรอ
ยี่สิบห้าใช่ไหมล่ะ
จ้าชุดละยี่สิบห้า อ่า
<laughs> โฆษณาได้อยู่ที่ไหน
<laughs> ค่ะ
กุ้ยช่ายวัดหนองผักชี
จ้า
ข้างวัดหนองผักชี
<laughs>
เฮ้ยมีเหรียญสิบ ไหมล่ะต้องช่วยกันทำมาหากิน
จ้า ขอบคุณมาก
<laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ล้วงก่อนล้วงก่อน
เท่าไหร่ดีคะ
เอานี่ชิ้นหนึ่งได้ไหมล่ะ
ฮะได
อยาก้นี่อยากได้นี่ชิ้นหนึ่ง
ได้อันนี้นะ
เอาเดี๋ยว ผสมกัน
ได้ค่ะ เอานี่แล้วก็
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรคะ
อ๋อเผือกนะคะ
อ๋อเหรอเผือกเผือกกุ้ยช่ายแล้วก็มัน
จ้า ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ <laughs> กุ้ยช่าย นี่เลยห้อยห้อยเต็มเลยเนี่ย ระเบียงเรา นี่แล้วก็นั่งวินนั่งวินเสียงจะดังหน่อยนะคะ ป้าแสงขออนุญาตปิดคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอภิชาแนลนะคะพาคุณชีวิตธรรมดาที่ผสมผสานสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอภิชาแนลนะคะป้าแสงนะคะสวัสดีค่ะ